โค้ชโจทำไมถึงดีมากในมุมมองดันโย
ความคิดของผม เขามองกับทีมโคราชมากเพราะว่าเขาเป็นโค้ชที่แบบ อารมณ์น่าจะใกล้ๆประมาณมาริโอเขาเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบแพ้ชอบชนะ
อืมอืม
เขาดึงผู้เล่นมากับ ความมาเรียกอะไร
อ่าเขาเรียกว่า
มันมัน motivation อ่ะใช่ใช่เขาดึงแบบเขามีอ่ะเวลาเขามาซ้อม
motivation ก็หายอ่าอ่า อืมอืม
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเวลาซ้อมมามีมี มี motivation อ่ะเออแต่แม้นักบอลต้องต้องตามด้วยอ่ะเข้าใจไหม
อืมอืม
แล้วก็ตอนที่เขาเข้ามาเขากำลังจะหนีตกชั้นอ่ะแล้วก็เขามากับ motivation ใหม่ๆเขามากับความ เอ่อความกระตุ้นใหม่อ่ะ
อืมอืมอืม
เออแล้วแต่แม้นักบอลแบบดึงดึงดึงนักบอล มาได้ด้วยอ่ะเข้าใจไหมความรู้สึกของผมอ่ะ
อ่า อ่านั้นแสดงว่าเราเข้าใจตรงกันเพราะว่านี่คือจุดเด่นของทางโค้ชโจอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ซึ่งเออถ้าจะบอกว่า เหมือนกับพวกต่างชาติก็ต้องเป็นมาริโอที่เป็นภาพชัดเพราะคนไทยอ่ะมีคนแบบนี้น้อย
ใช่ใช่ใช่มัน ใช่ใช่น้อยมากถ้าเป็นคนไทย ที่มาแบบมันเวอร์ชันเหมือนเดิมมาสบายสบายมาแบบ
อ่าซึ่งมันก็ไม่ผิดนะแต่แต่อ่าแต่ว่าอันนี้คือมันเออมันสไตล์มันแปลก
มันมันมัน ไม่ผิดนะอันนี้เป็นของสไตล์ของเขา แล้วก็ช่วงที่เขาโชว์เข้ามาเป็นช่วงที่ นักบอลโคราชอะต้องการโค้ชแบบเนี้ยที่ต้องมากระตุ้นของเขาอะความอารมณ์ของเขาให้กลับมา
เออเออเออ พอบอลมันแบบมันแพ้เออ
บอกให้มันมันทำได้อะ
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันกลับมา
ใช่ใช่มันทำได้อะ
ไอ้เรามองมันจริงมันจะยากแต่ว่าพอมาเห็นปุ๊บ
ยากยากนะ อ่า
เฮ้ยสามนัดเก้าแต้มเนี่ย มันเป็นมันเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเวลาในการเตรียมทีมโค้ชโจก็ไม่มีนะเพราะเลขสองเนี่ยเควินแบล็กเวลโค้ชคนเดิมอ่ะยังอยู่
เออ อืม ใช่
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโคราชก็เป็นตายเท่ากันอยู่แล้วเพราะเควินไม่ได้ซ้อม
อืม
ช่วงที่หยุดปีใหม่ไปเลย
ที่อืม
คือไม่ได้คือกลับไปอยู่ที่นู่นไงแล้วกลับมาแป๊บเดียวกลับมาประมาณสักน่าจะไม่ถึงสองอาทิตย์อะจะเปิดเลขสองอะมันจะไปรอดไงอะเรื่องสภาพร่างกายจิตใจเตะ
ไม่ได้ เนี่ย เราก็ มันก็ยากนะเออเออ
แล้วปัญหาเรื่องการงงการเงินเลยมันก็มีตอนชุดเก่าพอเขาเปลี่ยนขั้วเอาชุดเดิมกลับมาทำ
อืม
ผู้บริหารเดิมอ่ะ
อืมเดิมมาที่เคยอยู่มาก่อน
กลับมาทำอ่าเขาต้องใช้โค้ชโจเพราะว่าหนึ่งรู้จะหาใครด้วยสองคือจังหวะโค้ชโจก็คือว่างงานจากการที่ออกจากประจวบมา
อืม รู้จักกันนะเออ อืม
คนก็ตั้งคำถามนันโยบอกว่า ทำไมตอนทำประจวบไม่ใช่แบบนี้ทั้งมีเวลาเตรียมทีมด้วยนะ
อืม
ประจวบนี่คือไปก่อนล่วงหน้าเสริมตัวได้ตามที่ตัวเองอยากเสริมอีกแต่ผลงานแบบ
อืม
น่าผิดหวังผิดเป้ามาก
มันมันสไตล์เขาอ่ะเขาต้องมีผู้เล่นที่แบบ เข้าใจเขา ผู้เล่นที่แบบ follow อารมณ์ของเขา tactic ของเขาด้วยเขาต้องการโคราชก็มีบัตติประชวบอ่ะ
อืม
ก็น้อยอยู่ เทียบกับผู้เล่นที่อยู่ในโคราชตัวเนี้ย ผู้เล่นที่ลงไปสิบเอ็ดคนแรกดูต่างชาติกล้องหลังอ่ะที่เป็นกัปตันทีมอ่ะ
อืมชาลีครับ
ดูฟาร์ม
อืมสหรัฐ
ดูต่างชาติบราซิลนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็ดูอันนี้ชาโร่ใช่ไหม
ใครนะ
ชาเอ่อ เอ่อ
ตัวไหน
ที่บอกชื่อไปเมื่อกี้วิงอะใจร่อนเออ
อ๋อไทรอนตัวสเปนอ่าโอเค
เห็นไหมมันมันเขาเปลี่ยนอะมันมันเป็นนักบอลใหม่อะเพราะว่าเขาต้องการคนที่ต้องมา ต้องมาต้องมากระตุ้นเขาแบบเนี้ย
อ่านึกออกคือคือตอนนี้แสดงว่าที่ดันโยบอกอ่ะ จุดเด่นของโค้ชโจมันไม่ใช่แท็กติกหรอก
ใช่อยู่ที่ใช่ใช่เรื่องอันนี้มากกว่า
มันคือเรื่องพวกนี้ อ่าเพราะสังเกตเห็นนะตอนที่ประจวบอ่ะวิธีการเล่นอะไรเนี่ย
เขา
ถ้าถ้าเกมไหนมันดีนะ โอเคถ้ามันไม่ถึงชนะเนี่ย มันมันจะแบบเป็นเกมแบบ
ใช่ใช่แบบเออใช่ใช่ใช่แบบไม่มาอ่าอ่า
อารมณ์เกมมันจะไม่ไม่มาเหมือนตอนนี้เออ เออ
บัดตอนนี้แบบโคราชมันมันนักบอลมันที่ผมพูดอ่ะเขามาพอดีอ่ะช่วงที่นักบอลต้องการคนแบบเนี้ยที่ต้องมากระตุ้นอารมณ์ของเขาที่ที่แบบ
เออ
มาบอกเขาว่าเออทำได้
อืม
ตอนนี้เราไม่ดีเดี๋ยวเราทำได้เราจะทำได้บัตต้าเราอยากทำได้เนี่ย เราต้องสู้มากกว่าเนี้ย เราต้องซ้อมเต็มที่มากกว่านี้เราจะได้แน่นอน
จบ
เราก็นักบอลเริ่มเชื่อไง
เออ อ่ะแล้วมันชนะมันคือผลมันชนะด้วยถ้าไม่ชนะมันจะอ่อยอีกแบบหนึ่ง
ชนะด้วย ใช่ใช่บัตเราก็ยิ่งพูดยิ่งมาตามชนะชนะเออคนนักบอลเริ่มเชื่อไง เราก็รู้ว่าเอ้ยวิธีของเขาก็เป็นวิธีถูกต้องอ่าแต่แม้ทุกคนต้อง follow
เออ อ่าอ่าอ่าซึ่งประเด็นมันคือถูกต้องกับโคราชแต่มันไม่มันไม่ใช่กับที่ประจวบ
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเองอันนี้เป็นความความคิดของผมนะ
แค่นั้นเองแค่นั้นเองนะครับ เออเพราะว่าเห็นด้วยกับดันโยว่า โค้ชทุกคนไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จกับทุกทีมฉะนั้นเวลาโค้ชรับงานส่วนใหญ่เนี่ย
เออเออใช่ใช่ใช่ อืม
เขาถึงต้องดูถึงขนาดดูนักเตะด้วยไอ้นี่มันพอไปกับเราได้ไหมเอ่อ
ใช่นักเตะด้วย ใช ใช่ประมาณนั้นน่ะประมาณนั้นน่ะ
อืม
ใช่ของเขาคิดว่าเป็นแบบ
แบบนี้นี่เก้าแต้มนี่ตอนนี้ขึ้นมารอดเฉยนะ
โอ้โหขึ้นมาแบบโอ้โห
รอดไหม
คิดว่าจะรอดความคิดของผมคิดว่ารอด
มีแวว เนาะ โอ้โห
คิดว่ารอด
แล้วโปรแกรมเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่โคราชเจอหนักนะแต่เดี๋ยวดูดิ
หนักอะ บัตรเราก็แบบ สำคัญมากอยู่มาช่วงแรกๆชนะสามแมตช์ติดต่อกันสำคัญมาก
อืม
สำคัญมากอาจจะมาหน้าเสมอแพ้ก็ไม่เป็นไรยิ่งยิ่งอยู่อยู่ขึ้นมาแล้ว
อ่า
เราก็ไม่ต่อไปก็เอาอีกอ่ะก็กลับมาได้สามแต้มก็
เออเอาจริงนี่ถ้าถ้าเป็นคนไทยจะบอกว่า
ก็เขาจะรอดอ่ะ
เรื่อง เรื่องบุญบุญวาสนาแบบเขาเรียกว่า
บุญอ่า
คือถูกโฉลกอ่ะไม่รู้ดันโยเข้าใจภาษาที่แบบถ้าเป็นศาสนาพุทธอ่ะศาสนาเราเนี่ยจะแบบว่าเหมือนถูกโฉลกกับทีมเนี้ยทำอะไรมันก็
อืม อ่าอ่า ก็ต้องได้
เออแล้วโค้ชโจเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยนะคือเขาเป็นคนแบบ สไตล์ธรรมะธรรมโมเขาจะเขาจะเชื่อพวกนี้
บัตรผม บัตร บัตรผมเชื่อมากกว่าอยู่ที่ อารมณ์ของเขา
อ่ามันช่วยได้แต่อันนั้นน่ะสำคัญ
motivation ของเขาอ่ะเอออันนี้คิดว่าอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่นั้นแหละ
เพราะมันเห็น อืมก็บรรยากาศอย่างนั้นมันไม่ค่อยเห็นกับ
อืม
กับตอนประจวบมีเกมหนึ่งที่มันจะกลับมาก็คือตอนชนะเชียงราย
อืม
ก็อย่างเงี้ยที่สไลด์วิ่งสไลด์น้ำไปเลยเออตอนนั้นนะครับ
ใช่ใช่แบบเนี้ย ที่สไลด์แบบเนี้ยอ่าใช่